แบบรูปฟีโบนัชชีทำอย่างไร มาดูกันนะครับ <laughs> มาดูกันครับข้อนี้ โอ้โห มันเป็นรูปแบบรูปของลำดับฟีโบนัชชีนะครับ เช่นเขาบอกว่ามีหนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งอ่าแล้วก็มีหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่งคูณสองโอเคนะอ่าอันนี้มีหนึ่งหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองได้สองคูณสามมันคืออะไรนะหนึ่งกำลังสองบวกสองหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองแล้วเพิ่มอะไรเพิ่มสามกำลังสองมาเป็นสาม คูณกับห้านะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฟีโบนัชชีคืออะไรนะครับฟีโบนัชชีก็คืออะไรครับ ก็คืออ่าหนึ่งบวกหนึ่งนะจะต้องเท่ากับอะไรครับอ่าสองตัวข้างหน้าบวกกันจะได้ตัวหลังนะฮะต่อมาหนึ่งบวกสองก็ได้ตัวข้างหน้าข้างหลังก็คือเลขสาม เนื้อต่อมาสองบวกสามก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็นห้านะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเงี้ย แล้วก็สามบวกห้าก็จะมีค่าเป็นอะไรครับเป็นแปดเนี่ยพอเข้าใจยังนี่คือลำดับฟีโบนัชชี ห้าบวกแปดก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็นสิบสามต่อมาแปดบวกสามสิบสามก็กลายเป็นอะไรฮะก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับโอเคไหม ต่อมาเอ่อตัวนี้ สิบสามบวกกับยี่สิบเอ็ดก็จะกลายเป็นอะไรครับอ่าก็จะกลายเป็นสามสิบสี่นะครับโอเคไหมฮะประมาณนี้ไปเรื่อยนะครับโอเคนะ แสดงว่านะฮะ A เนี้ยน่าจะเป็นสามสิบสี่นะฮะสามสิบสี่นะฮะสามสิบสี่กำลังสองแน่ๆเลยนะครับเพราะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสามแล้วก็ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสี่นะครับ คราวนี้มันจะมีค่าเท่าไหร่โอ้โหมันเยอะมากนะฮะใครจะคิดเลขตรงๆก็ได้นะฮะแต่ก็ใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรว่ามีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมนี่ตัวนี้ได้เท่าไหร่บวกกันนะครับ แต่คราวนี้มันมีแบบรูปให้มาครับนี่เราดูสังเกตครับวันนี้ ข้างหน้าจะเป็นฟีโบนัชชีนะฮะหนึ่งเห็นไหมหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งบวกกันได้สองเห็นไหม อ่าหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองบวกกันได้สาม สองบวกสามเป็นอะไรเป็นห้านะฮะสามบวกห้าเป็นอะไรเป็นแปด ตัวไปห้าบวกแปดก็ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นสิบสาม นะฮะเออแสดงว่าอันนี้ได้เป็นหนึ่งกำลังสองหนึ่งกำลังสองสองกำลังสองสามกำลังสองเพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่ม เพิ่มอะไรครับเพิ่มสิบสามเข้ามาถ้านี้เป็นแปดนี่เป็นสิบสามเป็นแปดเหมือนกันตอนนี้เป็นสิบสามนี่เป็นสิบสามเหมือนกันนะครับ เออต่อมาก็แปดบวกกับสิบสามก็เป็นอะไรครับยี่สิบเอ็ดใช่ไหม อืมหนึ่ง จนถึงอะไรฮะ บวกกันไปเรื่อยยาวมาก อืมบวกกันยี่สิบเอ็ดกำลังสองนะครับ ตัวไปจากยี่สิบเอ็ดคืออะไรครับก็สิบสามบวกกับยี่สิบเอ็ดก็จะกลายเป็นอะไรครับสามสิบสี่ใช่ไหม อ่ะงั้น เขาอยากได้นะฮะถึงสามสิบสี่ใช่ไหมยกกำลังสองใช่ไหมฮะอ่าหนึ่งกำลังสองหนึ่งกำลังสองนี่แหละ จนถึงสามสิบสี่นี่แหละนะครับถามว่าตัวนี้คืออะไรตัวสุดท้ายเนี่ยอ่าทำไงฮะ อันนี้หนึ่ง อ่าหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งสองสามอ๋อนี่นี่นี่มันเชื่อมโยงอย่างเงี้ยสองวิ่งมานี่สามวิ่งมานี่ห้าวิ่งมานี่แปดวิ่งมานี่สิบสามวิ่งมาตรงนี้ ตัวต่อไปเป็นอะไร ตัวต่อไปเป็นอะไร ก็ต้องเป็นอะไรครับ มันมาจากตรงนี้เนาะมันมาจากยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวิ่งมานี่ อันนี้ก็ต้องเป็นสามสิบสี่สามสี่ก็ต้องวิ่งมานี่ ตัวนี้จะเป็นอะไรอ่าเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยตัวต่อไปจากยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกกับสามสิบสี่มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นห้าสิบเนี่ย ยี่สิบเอ็ดบวกสามสี่ได้ห้าสิบห้านั้นตัวนี้ได้เป็นห้าสิบห้าครับ งั้นสรุปบทสรุปตรงนี้ก็คือเอาสามสิบสี่คูณกับห้าห้านั่นเองนะครับอ่าเอาห้าคูณนะฮะห้าเท่าไหร่ ห้าสี่ยี่สิบนะทดสองนะครับห้าสี่ห้าสามสิบห้า ห้าสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะฮะโอเคหนึ่งเจ็ดศูนย์โอเคงั้นคำตอบคือหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบนั่นเองโอเค